อันนี้อะไร ให้ให้ลงตรงนี้ใช่ป่ะลาวา นั่นไงว่าละ เอ้ยท่านผู้ชมผมเจอเพื่อนร่วมทางแล้วเจ้าแม่สาวน้อยให้เขาขึ้นไปได้ไงเนี่ย สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป Try to Die มาท่านผู้ชม สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมดทำยังไงก็ได้ให้เราตายนะแบบมันเป็น map ประเภท obby นะ ถ้าใครยังไม่รู้นะ อันนี้ผมจะเล่นด่าน ห้าสิบเอ็ด ถึงด่านที่ หนึ่งร้อย นะครับผมเป็นด่านสุดท้ายเว้ย อี พี แรกนะครับผมใครยังไม่ไปดูผมก็เล่นด่านหนึ่งถึงห้าสิบ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เราตายนะท่านผู้ชมเราถึงจะผ่านด่านเว้ยเอออันนี้ผมพูดไว้สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะโอเคนะครับผมก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับผมนะก่อนจะไปดูความบรรลัยในการผ่านด่านแต่ละด่านนะครับผมนะมันปั่นประสาทมากเลยโอเคไปดูกันเลย มาท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาที่ด่านที่ห้าสิบเอ็ดแล้วนะ เอิ่มไปไหนต่อเนี่ยเฮ้ยคาปิบาร่าสวัสดีนายมาทำอะไรอยู่นี่ โอเคงั้นผมน่าจะกระโดดขึ้นตรงนี้หรือเปล่านั่นเรียบร้อยผ่าน <laughs> ต่อไปห้าสิบสองสินะห้าสิบสองทำไงอ่ะ อ้าวเดี๋ยวฮะ เอ้างงอยู่เฉยทะลุเลยเหรออันนี้อะไรเนี่ย doors ประตู เปิดประตูไปไหนเอ่ย เอ้าไม่มีอะไรเหรอในตู้ปะเนี่ยไม่มีนะโอเค เราจะไปไหนดีท่านผู้ชม อันแน่มาหลบอยู่นี่นี่เองเรียบร้อย <laughs> เออทำยังไงก็ได้ให้เราไม่รอดอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็น obby นะท่านผู้ชมเราต้องกระโดดขึ้นไปไหนเนี่ยโอ้โหแต่ละด่าน โอ้โหเป็น obby ที่แบบ โอ้ <laughs> ผมตก <laughs> โอเค กระโดดขึ้นไป เอ้ยอันนี้อะไรโอ้โหแต่ละอันเออผ่านแล้ว อันนี้อะไรท่านผู้ชมเผื่อมันทะลุลงไปนะผมแนะนำให้กระโดดดีกว่าเออ นี่เป็นไงล่ะเรียบร้อย ต่อไปด่านที่ห้าสิบห้านะท่านผู้ชมนะ ด่านนี้อะไรมันบอกให้กระโดด อ๋อ กระโดดขึ้นสูงๆท่านผู้ชมดูดิ แล้วก็เราก็โดดลงแบบนี้แล้วเราก็ออกนอกแบบแบบนี้นะ เฮ้ยเอาดิ เริ่มมีด่านน่าสนใจเพิ่มมาขึ้นแล้วอันนี้อะไรเนี่ยโอไฮโอเหรอ ให้ทำอะไรอ่ะ ให้ชน อันไหนวะอันนี้เปล่าระเบิด ไม่ใช่นะ ไอตัวเล็กนี่แน่เลยนั่นไงเหยียบไอตัวเล็กนี่เรียบร้อย ผ่านเรียบร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อไปด่านที่ห้าสิบเจ็ดเออด่านนี้ damage วน loop หมายถึงกลับไปกลับมา damage loop ยังไง อ๋อให้เรากระโดดกลับไปกลับมา เอาใหม่ดิท่านผู้ชม เรียบร้อย <laughs> อันนี้อะไรวะ มันให้เราทำอะไร เดินหาปุ่มนี่ไง อันแดงๆนี่เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยอันนี้อะไรเนี่ย ฮะอ้าวยังไม่ได้ทำอะไรเลยว่าจะเข้าไปคุยด้วยสักหน่อย อันนี้คืออะไร มีคำแนะนำบอกไหม speedrun เหรอ อ๋อคล้ายๆว่าให้เราวิ่งเร็ว โอ้ไม่ เอ้ยทำไมผมวิ่งเร็วจังเลยผมโคตรพลิ้วเลยโอ้ยอะไรเอาเอาผมผมตกเอาแต่ผมตายทำไมผมรอดอ่ะท่านผู้ชมผมได้กลับมาที่เดิมได้ไงทำไมผมไม่ผ่านด่านอะไรวะ มันโกหกเราท่านผู้ชม โอเคแต่ไม่เป็นไร เราก็ต้องเล่นให้ผ่านตามด่านของมัน ไม่โอเคถึงแล้วโอเคแล้วเราก็มาชนไอ้ตัวแดงๆเนี่ยเรียบร้อยผ่านหกสิบแล้วเอ้าอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวด่านที่หกสิบเอ็ดมันคืออะไรผมขอย้อนกลับไปได้ปะคืออะไรผมมาถึงผมรอดผมไม่รอดเลยเหรอเอ้าอ๋อประมาณนี้ท่านผู้ชมมันมันจะให้เราเหยียบถนนหรือเปล่า <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยมันให้ปีนอะไรวะ อ๋อนี่ไงปีนแล้วก็กระโดดลงช่องนี้ท่านผู้ชมนี่เออเรียบร้อยผ่านแล้ว อันนี้คือด่านอะไรเนี่ยเฮ้ยสวัสดีนายมาทำอะไรเนี่ย อ๋อท่านผู้ชมมันให้เราปีนบันไดท่านผู้ชมแล้วก็มีไอ้ตัวแดงๆรออยู่ด้านบนนะแล้วเราจะปีนได้ไงเนี่ย เฮ้ย เอ้ยท่านผู้ชมผมเจอเพื่อนร่วมทางแล้วเจ้าแม่สาวน้อยให้เขาขึ้นไปได้ไงเนี่ยช่วยผมทีอ้าวแล้วเขาก็ผ่าน เฮ้ยผมจะกระโดดได้ไงเนี่ยท่านผู้ชมดูดิ <laughs> มันกระตุกอยู่อย่างเงี้ย เออ เออเออโอ้ยไม่ถึงเว้ยท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ย มันให้เรากระโดดก่อนนี่ใช่ป่ะท่านผู้ชมแล้วให้เราให้เราหันข้างนิดนึงแล้วเรารีบกระโดดเลยเว้ยอันนี้เป็นสูตรนะ เอออันที่สอง อันที่สามโอ้ทำไมมันชอบหล่น เออท่านผู้ชมผมชนได้แล้วโอ้โหกว่าจะได้ นี่ตายเดี๋ยวให้ผมพักหายใจก่อนได้ปะ <laughs> ก่อนจะมาด่านหกสิบสี่ อะไรเนี่ยด่านเครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายสงสัย ไม่มันต้องผ่านยังไงมันมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าแต่มันมันไม่มีอะไรบอกเลยวะ อ่านคำแนะนำดิอะไรวะ ฉันจะผ่านได้อย่างไรโอ้ไม่ ฉันจะผ่านไปด่านสิบห้าได้ยังไง เออไม่คุยกับมึงละ <laughs> มันน่าจะรีตัวละครหรือเปล่าท่านผู้ชมด่านนี้เว้ย กดรีตัวละครที่เผื่อมันผ่าน เฮ้ยเรียบร้อยเราผ่านแล้ว เออมันให้รีตัวละครจริงๆว่ะเอิมอันนี้อะไรวะเนี่ยด่านห้องอะไรวะเนี่ย The Lobby เหรออ้าวนี่ไงเจอพอดีฮ่า <laughs> ทำไมด่านหกสิบสามมันยากกว่าด่านอื่นทำไมมันง่ายจังวะ ดึกขับกันเหรอ ให้เราเปิดเพลงแดนหรือเปล่า ผมคุยกับคุณแล้วเนี่ยเราทำไงต่ออ้าว ยังไม่คุยกับดีเจเลย ผมไปเหยียบแผ่นเสียงเขาเมื่อกี้ผมเรียบร้อยเลยเมื่อกี้ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้รถไฟเหรอแมปรถไฟให้เรา respawn ออกมาแล้วเราก็ขี่รถไฟ ขี่ไปไงรถไฟบังคับไงอะ เฮ้ยเดินดีเดินดีวิ่งดีรถไฟอ้าวรถไฟไม่วิ่งเหรอหรืออะไรยังไงไม่ท่านผู้ชมรถไฟผมไม่วิ่งเลย ฮะมันวิ่งแบบนี้เหรอรถไฟ รถไฟไม่มีล้อบังคับ <laughs> บังคับด้วยการเดิน <laughs> เมื่อ แนวไหนท่านผู้ชมเว้ย เราต้องขึ้นรางไปเรื่อยๆนะ <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าไอ้ตัวแดงๆมันน่าจะนั่นอยู่นั่นอยู่อยู่ด้านบนนั่น <laughs> รถไฟอะไรวะเนี่ยทำไมมันบังคับแบบนี้ท่านผู้ชม <laughs> จะรั่ว มาไม่เป็นไรเรา เราต้องเล่นตามเกม เราจึงจะผ่านด่านไปได้ เราอย่าไปฝืนธรรมชาติ ไม่นะ เออถ้าเดินขึ้นมาเฉยๆมันไม่ได้เหรอทำไมต้อง เดินรถไฟมาวะนี่ไงแล้วก็ต้อง อ่ะแล้วผมจะโอเคเรียบร้อย <laughs> ต่อมาด่านที่หกสิบแปดอะไรวะ The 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 อ้าว ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเรียบร้อยแล้วล่ะ อันนี้อะไรวะเนี่ยกระโดด ห้ามกระโดด challenge ที่สอง ใช่ไหม นั่นมันห้ามกระโดดจริงๆผมกระโดดไม่ได้ โอเคเราเราเราห้ามกระโดด โอเคห้ามกระโดดห้ามกระโดด ห้ามห้ามกระโดดห้ามดิ ห้ามเออไม่กระโดดโอ้แคบจังเลยโอเคเรียบร้อยนะห้ามกระโดด เอ้ยอันนี้คือบ้านอะไรเนี่ยเอิมเราต้องหาอะไรในบ้านแน่นอนเอ้ยทำไมบ้านมันกว้างจังเลย ผมหาที่เหยียบไม่ได้ทำไงเนี่ยท่านผู้ชมอยู่ไหนวะอุ้ยอ่างล้างหน้าอุ้ยอ่างล้างหน้าบ้าอะไรอ่างอาบน้ำให้ตายเถอะ แนวไหนวะเนี่ยท่านผู้ชมผมไม่เจอเลยมันอยู่ไหน ใครเจอบอกฉันทีฉันไม่เจอเลยอยู่ในห้องนี้มีเปล่าฮันแน่โอ้โหมาซ่อนอยู่นี่ มาซ่อนอยู่แบบไกล อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหด่านเงาอีกแล้วเหรอ ผมต้องดูเงา <laughs> แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มแรกมันจะกระโดดแล้วก็โอ้โห ต้องมาดูเงาอะไรวะ โอเคกระโดดแบบนี้ใช่ปะ อันต่อมามันจะอยู่แถวนี้เหรอ ไม่ใช่เหรอ ด่านเงาโคตรยากเลยท่านผู้ชมผมบอกเลยนะ มันอยู่ริมใช่ปะ เอออยู่ริมแล้วก็จะมีขึ้นไปอีกใช่ปะ พอขึ้นมาแบบนี้มันจะมีตัวระยะห่างกันประมาณ กี่อันวะ โอ้โหเอาใหม่ท่านผู้ชม เอออันนี้ผมขึ้นมายืนละ แล้วเราก็กระโดดไปทีนึงเออ กระโดดไปทีนึงเออพอเรากระโดดมาเสร็จ แล้วเราก็เดิน เราก็จะไม่รอดนั่นไงโอ้โหเราต้องแกะเอานะท่านผู้ชมต้องใช้ความรู้สึกเอาอันนี้อะไรเนี่ยสี่สิบสี่กับสี่ สองบวกสอง เท่ากับสี่เหรอ เอ้า what สี่สิบสี่เหรอ อะไร จะรั่ว <laughs> โอ้ my god อันนี้น่าจะเดินธรรมดานะท่านผู้ชมนะขึ้นไปปกตินะไม่มีอะไรยากเลยดันอันเนี้ย โอ้โหแต่มันมีกระโดดโอเค โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะดูดิ <laughs> มันไม่ไม่ใช่ง่ายๆละ เหมือนปีนหน้าผายังไงไม่รู้เว้ย ตั้งสติ เออแล้วก็โอน <laughs> นึกว่าจะให้โดดขึ้นไปนู่นมันต้องโดดขึ้นไปนี่ก่อน โอเคโอ้โหไปทางขู่ขาแล้วท่านผู้ชมระวังด้วยนี่ผมจะเดินแบบนี้ <laughs> กลัวไม่รอดไม่ใช่อะไรหรอก อืม ประมาณนี้หรือเปล่า ก็กระโดด กระโดดขึ้นไป กระโดดโอ้โหทำไมมัน ซับซ้อนซับซ้อนโอเค โอ้โหโคตรซับซ้อนเลยท่านผู้ชมด่านที่เจ็ดสิบสามเนี่ยอย่าบอกนะต้องหาทางขึ้นเพื่อไปโดดออกข้างนอกอ่ะโอ้โหทำหน้าต่างเล็กๆไว้ให้ <laughs> ก็ได้ไม่ต้องให้กระโดดแบบนี้ก็ได้โอ้โห แต่ละด่านให้ตายเถอะพระเจ้า เจ็ดสิบสี่งั้นเหรอ nothing box nothing table nothing box nothing table ผมต้องทำยังไงเนี่ย ไอ้ตัวแดงๆมันต้องซ่อนอยู่แถวนี้แน่นอนนะผู้ชมใช่เปล่า มานั่งยิ้มอะไรอยู่คนเดียวเนี่ยไอ้ตัวเทาๆเนี่ย เออมันมีอะไรวะด้านบนมีอะไรปะวะ ให้ท่านผู้ชมด้านบนบนผมจะเห็นอะไรสักอย่าง เราจะขึ้นไปได้ไงวะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีบันไดตรงนี้เหรอ ผมต้องขึ้นมาชนไอ้นี่เหรอเรียบร้อยเอออะไรวะเนี่ย <laughs> เอ้นี่มีฝนตกด้วย ไม่นะทำไง ท่านผู้ชมผมสังเกตนะผมกระโดดแบบนี้ผมกระโดดแบบนี้ท่านผู้ชมดูดิ เลือดผมจะลดลงเรื่อยๆเว้ย เห็นปะ แอะเอายังไม่แอะเหรอ เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> ต่อมาด่านที่เจ็ดสิบหก อันนี้ให้โดดอันนี้ใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวมาแนวไหนวะเนี่ยโอเค แล้วเราก็ตกแมปไปเรียบร้อย เอ้ยเราใกล้จะถึงด่านที่ร้อยแล้วนี่ท่านผู้ชมใช่ปะ อันนี้ด่านอะไรวะเนี่ย สวัสดีอ้าว <laughs> ไอตัวแดงๆนี่ชอบมีประเด็นกับผมตลอดเลยท่านผู้ชมเว้ย อ้าวอันนี้เดินเข้าตู้เย็นเหรอ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้คืออะไรนี่มืออะไรนี่ ให้มือตบอะไรวะ Snap Battle เอ้า ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยคือผมไปชนไอ้ตัวแดงผมก็ผ่านแล้วเหรอ นี่คืออะไรเอ้า แค่เนี้ย คือไม่มีอะไรยากไปกว่านี้แล้วใช่ไหม Tower Defense Simulator ทำไงอะเอ้า <laughs> ไอ้ด่านนี้ทำไมมันตาลายจังเลย ทำยังไงนี่เอ้า แปดสิบสามแป๊บเดียว The back back room สวัสดี back room ฮะคือมันไม่มีมุกอะไรจะเล่นแล้วใช่ปะก็คือมีแต่เดินชนเฉยๆอย่างเงี้ยเหรอ หรือหรืออะไรดูดิ ฮะมันใช่หรือเปล่าเนี่ยผู้ผู้พัฒนาทำไมทำง่ายจังเลยเอ้า simulator ไปแล้ว อันนี้ด่านอะไร ลงนี่เหรออ้าว <laughs> สวัสดีเบคอนมานั่งเหงาอะไรอยู่คนเดียวเนี่ยสควิดเกม ชน อันนี้คือ <laughs> อะไร The Boat ขี่เรือเหรอ เอาลงน้ำเอาอันนี้ผมลงน้ำผมไม่รอดแล้วแต่ผมทำไมวับกลับ อะไรวะเนี่ยผมตายแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่นะ โอเคท่านผู้ชมเรากระโดด <laughs> อยู่นี่นี่เอง <laughs> โจรสลัด อันนี้อะไรเนี่ยปืนใหญ่เหรอเราต้องลงไปในปืนนี่ปะ แล้วเราก็ยิงตัวเองเงี้ยเหรอ ยิงดี นี่ไงกดยิง <laughs> เรียบร้อย เราคลิกไปในปืนเลยนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ อันนี้อะไรวะ มันให้เรากระโดดขึ้นไปแบบนี้เหรออือทาง ทางแต่ละอัน มันจะขึ้นไปได้ไงไงวันนี้มันออกแบบมายังไงวะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง obby ที่ปวดหัวมากแป๊บนึง บางด่านก็ปวดหัวนะท่านผู้ชมบางด่านก็แบบง่ายจนเกินไปอ่ะ อันนี้คือ เฮ้ยมาถูกทางปะเนี่ย ไม่นะเข้าไม่ได้ละ เออคือทางปีนมันไม่มีให้ปีนนะท่านผู้ชมผมต้องทำไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีอะไรให้เหยียบหรือเปล่าฮันแน่ มันแอบมาอยู่นี่ผมว่าไอ้นี่แน่นอน ใช่ปะ นั่น เรียบร้อย ทำไงก็ได้แล้วต้องเจอหน้าไอ้ตัวนั้นท่านผู้ชมบางด่านนะ นี่ให้กดปุ่มมาเลยปุ่มแดง <laughs> โอเค ให้ผมจะถึงด่านที่ร้อยแล้วนี่หว่าท่านผู้ชมว่ะ ผมจะได้หนึ่งร้อยด่านแล้วอันนี้เก้าสิบสอง อันนี้ไปไหนโอ้โหไอตัวแดงอยู่ด้านบนเราต้องกระโดด อันนี้เนี่ยโครงสร้างเหล็ก เราต้องผ่านโครงสร้างเหล็กไปให้ได้ โอ้โหผมตก โอเคมาไกลละท่านผู้ชม อันนี้คือไต่ไป โอ้โหยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเว้ย จริงๆยังไม่ถึงครึ่งทางเลย แล้วก็โอ้โหทางมันทำมาแบบ ผมขอข้ามขึ้นไปเลยได้ปะ โอ้โหท่านผู้ชมมันยาวมากมันไกลมาก ไม่นะเราต้องโดนไอ้นี่ให้ได้นี่ชนไปถ้าเกิดว่าชนแล้วไม่ตายแล้วทำไงวะเมื่อกี้น่าจะ เรียบร้อยนะหัวร้อน <laughs> อะไรเนี่ยหน้าต่างหน้าต่างเล็ก กระโดดไปเฮ้ยเข้าไม่ได้ ตัวใหญ่เกินไป <laughs> แล้วผมจะรอดได้ไงเนี่ย ไม่นะไอ้ท่านผู้ชมหน้าต่างมันไซส์ใหญ่กว่าตัวผมอะผมต้องทำไงอะ คือต้องไปย่อโมเดลตัวละครลงอีกงี้เหรอ เอ้าผมโดดไม่ได้ท่านผู้ชม เนี่ยผมเข้าไม่ได้เนี่ยมันตันเนี่ย ตัวผมตัน เฮ้ย ไม่นะ <laughs> มาติดอยู่หน้าต่างออกก็ไม่ได้หน้าต่างเล็กเกินไป ใครรังแกฉันอ้าวออกได้ละ <laughs> แล้วก็มุดมุดมุดลงเรื่อยๆนะท่านผู้ชมหันซ้ายหันขวาเรื่อยๆมันก็จะออกได้เว้ย เอ้ยสวัสดีนี่มายืนขำอะไรอยู่นี่เนี่ยฮะ เอิมอันนี้อะไรวะ อันนี้กระโดดนะจะเป็น obby ธรรมดานะ แต่บางทีมันด่านมันหลอกเราเว้ยท่านผู้ชมมันอาจจะมีบางอันมันจมนะท่านผู้ชมยับหนักตกละ โอเค ปีนบันไดไปซะ กระโดดมานี่ โอ้โหจะถึงปะเนี่ยไม่ไม่เออต้องถึงดิวะใช่ปะ เนี่ยจะถึงด่านที่ร้อยแล้วอะไรเนี่ย ยู เอฟ โอ อู้แล้วจะไปอ้าว กำลังจะไปดาวอังคารเลยโดนเอเลี่ยนสอยแล้วเมื่อกี้อันนี้อะไรเนี่ยคุณคือใครด้านบน เข้ามั่วไปเลยอ้าว รอดได้ไง อ้าว เอาคล้ายๆว่าเราเราก็ต้องเข้าแบบนี้ให้ผ่านงี้เหรอ เอาผมเข้ามาเรื่อยๆแล้วแล้วไงต่อ อ๋อเข้าประตูแดงตู้แดงประตูแดง อันนี้ The Ohio อ๋อก็ถามว่าด่านห้าสิบหกคือชื่อด่านอะไรใช่ไหมอันเนี้ย เออแต่ละที่มันจะมีคำถามอะผมไม่ได้สังเกตผมเข้ามามั่ว What is this อันนี้คือคือด่านอะไรเงี้ยเหรอ อันนี้คืออะไร What is his name อ๋อมันก็จะมีคำถามให้เราท่านผู้ชมผมไม่ได้อ่านคำถามกูเดินมามั่วเลย เออดูดิ ไม่เคยสังเกตอะไรเลย ต่อมาเก้าสิบเจ็ดอันนี้ปลั๊กไฟ อู้ทำไมไฟไฟฟ้าช็อตย่าเรียบร้อยไฟช็อต ล่วงเลยปลั๊กแบบใหญ่ อันนี้อะไร ให้ให้ลงตรงนี้ใช่ป่ะลาวานั่นไงว่าละ เอ้ยท่านผู้ชมเราจะผ่านด่านแล้วอันนี้อะไรด่านกลับหัว โอ้นี่เอ้า <laughs> กระโดดไปใส่ไอ้แดงๆไอ้ท่านผู้ชมเราถึง stage ที่หนึ่งร้อยแล้วสวัสดีไอ้พวกหุ่นทดลอง ที่ทำให้เราไม่ผ่านด่านโอเคเขาบอกว่าถ้าจะรอด่านต่อไปก็น่าจะรอก่อนหรือเปล่า เออเดี๋ยวผมจะรอนะ โอเคนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีบ้าเลย โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ผ่านด่านมาทุกด่านแล้วโอเคก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะถ้าใครอยากปวดหัวนะโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย